เมื่อคู่ต่อสู้เปิดบอลนะครับ สิ่งที่เราต้องระวังเลยคือ คู่ต่อสู้ที่แอบวิ่งมาข้างหลังเรา พอเราหันมาอีกทีนะครับ ก็เสียประตูไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนจำไว้สามข้อ ข้อแรกให้เรามองรอบๆตัว มองซ้ายมองขวามีใครอยู่แถวนี้ไหม มีคู่ต่อสู้แอบอยู่ไหมนะครับ ซึ่งคู่ต่อสู้เขาไม่โผล่มาที่หน้าเราง่ายๆถูกไหมครับเขาก็ไปโผล่ข้างหลังเราเนี่ยแหละ ตรงนี้นะครับต้องระวังด้วย ต่อมานะครับคืออย่ามองแต่บอลนะครับ หลายคนแบบเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยเขาจะเปิดบอลนะครับ แล้วก็มองแต่คนที่มีบอลน่ะ คู่ต่อสู้ที่มีบอล แล้วเราไม่ได้มองเห็นคู่ต่อสู้ที่แอบวิ่งมาข้างหลังนะครับ พอบอลมันเข้าหัวคู่ต่อสู้นะครับ หันไปทีก็เสียประตู ตรงนี้นะครับก็เกิดจากที่เรามองแต่บอลอย่างเดียวนะครับ ไม่มองรอบๆตัว เพื่อได้โยงมาอีกเป็นข้อแรกนะครับ ต่อมานะครับข้อสามเราจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่ถูกต้องในเวลาที่ถูกต้องด้วย จากภาพตรงนี้นะครับ ก็เห็นว่าตอนแรกอะคู่ต่อสู้ไม่ได้มาอยู่พื้นที่นี้หรอกคู่ต่อสู้ที่แอบวิ่งมาข้างหลังเราอะแต่พอต่อมานะครับ จังหวะต่อมาคู่ต่อสู้วิ่งมาแอบอยู่ข้างหลังเราแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราหันไปในจังหวะที่คู่ต่อสู้ยังวิ่งมาไม่ถึงเนี่ยเราก็อาจจะเห็นว่าไม่มีอะไรนะครับ หรือว่าไม่มีคู่ต่อสู้ พอหันมาอีกทีนะครับ จังหวะต่อมาคู่ต่อสู้ก็แอบอยู่หลังเราแล้วนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนจำสามข้อนี้ไว้นะครับ ทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อแรกมองรอบๆตัว ข้อสองอย่ามองแต่บอล ข้อสามอยู่ในพื้นที่ที่ถูกต้อง และในเวลาที่ถูกต้อง โอเคนะครับ ซึ่งเรื่องจริงนะครับเขาอาจจะไม่ได้เปิดบอลข้ามหัวเราหรอกนะครับ เขาจะเปิดแบบลูกเลียดก็ได้ แต่สุดท้ายนะครับก็คือคู่ต่อสู้อ่ะวิ่งมาแอบอยู่ข้างหลังเราโอเคไหมครับ ดังนั้นน่ะก็หวังว่าทุกคนจะได้แนวทางในการป้องกันคู่ต่อสู้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนเล่นบอลอย่างมีความสุข ถ้าใครมีคำถามนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ